EP ที่หนึ่งบัดนี้วันที่ 30มสิบพฤศจิกายนพุทธศักราช2567เป็นวันที่9ที่ข้าพเจ้านายปฐมงพงพศ์พิสารเขตขอถวายเสียงสวดมนต์สาธยายพระสูตรพระปริษและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย พอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอัคระเพียัชนะในบทสวดอย่างต่อนเนื่องด้วยเถิดสมันตาจักวารีสุอาตลาคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสุนันตตสักขโมขาทางสักเคกาเมจารูเปคคลิศขาละตะเตจันตะลิเควิมาเนทีเปลเทจาคาเมตะลุขวะนะ ขะหะเนเคหะวัตุสะมะหิเกเตภุมมาจายันตุเทวาชะละทะละวิสะเมยักขะคันทพะพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวะละ วะจ,จะนังสาทะโวเมสุนันตุธรรมมาสาวนากาโลอะยมพะทันตาธรรมมาสาวนากาโลอะยมพะทันตาธรรมมาสาวนากาโลอะยมพะทันตานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทำพุทธังสารณังคัจฉามิธัมมังสารณังคัจฉามิสังฆังสารณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสารณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสารณังคัจฉามิ ตุติยมปีสร้งางคังสารนังคชามิตาติยมปีพุททางสารนังคชามิตาติยมปีทำมังสารนังคชามิตาติยมปีสร้งางคังสารนังคชามินัติเมสารนังอัญังพุทโเมสารนังวะลังเอเตนะสัจจะวัชเชนะโสติเมหุนตูสพัพพทา นตถิเมสรารนังอัญญ์ทมโมเมสาร,สรานังวังเอเตนะสัจจาวาเชนะโสติเมหุนตูสัพพธานตถิเมสารนังอัญญงสร้างโคเมสารนังวังเอเตนะสัจจาวเชนะโสติเมหุนตูสัพพธา